ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมสวัสดีวันที่แปดเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้ราคาทุเรียนยังคงเกาะติดสถานการณ์ให้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณพี่เล็กนะครับที่ส่งราคานะครับให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีเวลาที่จะลงคลิปให้เลยนะครับวันนี้กลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่แปดเดือนเก้านะครับผมราคาทุเรียนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงของราคาที่แกว่งแกว่งนะครับแกว่งไปแกว่งมาเพราะว่าอยู่ในช่วงของใกล้ๆจะกลางเดือนนะครับถ้าเป็นต้นเดือนกับปลายเดือนก็จะปกตินะครับราคาก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ช่วงกลางๆเนี่ยเป็นช่วงของเวียดนามที่มี ราคาปิดตู้นะครับขยับลงก็อาจจะเป็นผลกระทบไปได้นะครับจากหลายๆท่านนะครับที่ได้สอบถามมาก็เป็นไปตามนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานทำงานกันต่อไปนะครับผม ส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวสวนมังคุดใต้ด้วยนะครับผมข่าวข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่กรุงเทพมหานครมังคุดห้ากิโลร้อยนะครับขยับมาวันนี้เนี่ยสามกิโลร้อยดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนมังคุดก็แล้วกันนะครับผมราคาทุเรียนวันนี้ต้องบอกว่าลงมาหน่อยนึงนะครับ เอ บี ซี นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่คือราคาที่ภาคใต้นะครับผมส่วน เอ บี เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับวันนี้ C เก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ D แปดสิบครับที่ภาคใต้นะครับราคาวันนี้ส่งมาให้สดๆเลยเช้านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ระยองเองตอนนี้ก็มีทุเรียนหลายพื้นที่อยู่นะครับแต่เป็นทุเรียนใต้นะครับซึ่งมีพ่อค้าแม่ค้าขายเปิดหลายแผงนะครับตามเส้นทางสุขุมวิทนะครับก็ยังมีพอมีทุเรียนได้เห็นอยู่นะครับ มีหลายท่านที่เชิญชวนให้ไปแต่ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะครับไว้เดี๋ยว วันไหนว่างๆเนี่ยผมจะไปถ่ายให้แล้วก็อัปเดตนะครับช่วยพ่อแม่พี่น้องขายของเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยกันนะครับผมไม่มีเวลานี้ขอบคุณคลิปภาพประกอบจากตลาดไทยนะครับ พี่น้องอาราคาทุเรียนที่ตลาดไทยเกือบลืมเลยพี่ขอโทษที่ตลาดไทยตอนนี้นะครับเริ่มต้นที่แปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบห้านะครับจนถึง ขนาด ของทุเรียนนะครับก็ตามเกรดของทุเรียนก็แล้วกันนะครับมีขายอยู่ในช่วงนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลผลไม้อะไรเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับผม ฝากอย่าลืมติดตามนะครับยิ่งติดตาม มากขึ้นนะครับคลิปเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผมเชื่อว่าผมทำคลิปเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมมานะครับก็ไหนจะมีการติมากันนะครับก็ได้ได้นำมาปรับปรุงกันต่อไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้มาสั้นๆทักทายพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะลืมกันนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับผมค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆวันนะครับผมวันนี้ผมเองยุทธพงศ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ